สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอา เอฟ ซี ทุกท่านที่เขามารับชมคลิปเลาะป่ากับสาวนางจ้า มื้อนี้สาวนางก็ได้เดินทางเข้าป่าหาเก็บเห็ดคือเก่าจ้ามื้อนี้บรรยากาศดีแน่เห็นแดดเนาะ
ครับ
เสาร์วันที่ยี่สิบสองกรกฎาคมจ้าสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดจ้า มาทั้งไม้ปลาบานน้องเมฆจ้าปลาลางเด้อจ้า ตำบลห้วยคาอำเภอบุญทลิกจังหวัดอุบลราชธานีจ้า ไปลุ้นไปชมน้ำสาวนางกับบ่าวเอ็มเมืองจ้าว่ามื้อนี้สาวนางกับบ่าวเอ็มสิมันเฮ็ดอีหยังให้เก็บแน่จ้า
ไปครับ
สองดอก ดอก เฮ็ดเพิงติ๋วเนาะ เฮ็ดเพิงขมิ้นหน่อยจ้ะ มื้อนี้เห็นแดดเนาะ พอสาวแหล่ดอกหนึงจ้ะ มื้อนี้กับบรรยากาศดีแน่เนาะ
ครับ
เริ่มเห็นแดดเห็นหยังแล้วจ้ะ โอ้ยสองดอกงามๆจ้ะ
สองดอก
สาวแหล่บานนา จ้ะเฮ็ด
สองดอกเนาะ
จ้ะเฮ็ดก้อนหนาแห้งจ้ะ
ครับ
ดอกงามๆ แกงแสบแกงหวานเด้อจ้ะนี่ จีก็แสบจ้ะจีปนจ้ะ
พระหักบ่
ขาหัก เห็ดขาวดินเนาะ จุ่มงามๆจ้ะ
สาวแหล่
สาวเหล่บานนาเนาะ โอ้ยดอกงามเนาะ ออกห่างเนาะ
ครับ จูมมันนะ
จ้ะจุ่มหนึ่งอุ้ยจุ่มงามแฮง
สาวแหล่ครับ
สาวแหล่จ้า เห็ดผึ่งขาลาย สองดอก ขาลายเนาะหรือเอิ้นอีกอย่างหนึ่งก็เห็ดผึ่งเลือดจ้ะขาเพิ่นสิออกสีแดงๆเด้อจ้ะ ดอกหนึ่งจ้า ขาลาย ก็หลุมนางงอยู่ ก็เตะหลุมบ่ ดอกหนึ่งจ้า หลังแหล่จ้า หลังแหล่จ้า บานยังแข็งอยู่เนาะ อู้ย บานนี้งามแฮง แข็งๆเลยมันนี่พ้นบ่ห้ำเนาะ
ครับ
แดงหนาแดงฉ่ำจ้ะจูมเพิ่นเนาะ ดอกบานเนาะ ดอกงามๆจ้ะ ดอกมื้อนี้ ดอกแข็งดีจ้ะเพราะว่าฝนบ่ห้ำมื้อนี้เนาะ จุ่มนึงจ้ะ
ดอกครับ
ก็หนาแห้งจ้า แดงนะจ้ะ แดงนะจ้ะ
แดงแกงหวาน
แห้งกอจ้ะ จุ่มให้ข้าวแป้งจ้ะ หน้าหวานจ้ะ แดงหน่อยจ้ะ หลังแหล่จ้า อู้ดอกงามนึงเนาะ
ดอกนี้อยู่
ใส่
นั่นละ
โอ้
กอแดงครับ เห็ดปวกคอหักเนาะ
พวกดอกเดียว อู้ขายาว เห็ดขาดินจ้ะ
เห็ดทานครับ ทานยังก่อนนี่
ทานไง
ทานใหญ่เนาะ
ทานจ้ะ
ขาลาย
เห็ดเพิงขาลายจ้ะ
ดอกงามเนาะ
จ้ะ
กอแดงแกงหวานครับ
ดอกงามๆเนาะ
ครับ
ดอกนึงจ้ะ
กอแดง
โอ้เข้าโครงการอีกบ่เนี่ย คนละครึ่ง
คนครึ่ง
<laughs> เข้าโครงการคนละครึ่ง บานหนึ่ง บานงามๆจ้ะ กอแดงแกงหวานจ้ะ กอแดงแกงหวานจ้ะ
ดอกสวยๆงามๆเลยเนาะ
จ้ะ เห็ดลังเลจ้ะ ลงมาสำรวจป่ายางนาเนาะ
ครับ
ว่าสิมีเห็ดอิหยังเกิดแน่จ้ะ
ครับ
เห็ดเผึ่งแดงป่ายางจ้ะ เห็ดแดงนาจ้ะ
ปวกครับ
เห็ดปวกดอกเดียวจ้ะ เปิดเห็ดตรงน้ำพ้นเหงานี่เนาะ เกือบพอแกะจ้ะ สูบกระไดแกงกระไดจ้ะ อ่อนคล้ายๆเห็ดบด
หนูเดียวเนาะ
จ้ะ
เห็ดมันปูเนาะ
จ้ะมันปูใหญ่ จ้ะมันปูใหญ่ดอกสวยๆจ้ะ ดอกงามๆเนาะ แต่ว่าออกบุหลายเนาะส่วนนี้เนาะ
ครับ
หยุบบ่ จ้าดอกหนึงจ้ะ หลุนกันไปเรื่อยๆยาวๆจ้ะ มื้อนี้รอปลาย่างหน้าว่าสิมีเฮ็ดอิหยังให้เก็บแน่จ้ะ
กอแดง
เห็ดแดงนาจ้ะ เห็ดแดง
เห็ดคนละครึ่ง เออ เห็ดปวก ดอกนี้เนาะ
เห็ดปวกตาบใหญ่จ้ะ ปาด
ปลาใหญ่
อยู่ในหูปวกพอดีเนาะ
ครับผม เห็ดแดง จุ่มหนึ่งเนาะ
จ้ะ เห็ดแดงนะจ้ะ
สองดอกเนาะ
จ้ะ ดอกงามเลยเนาะ รอปลาย่างหน้ากับบ่มีจ้ะขึ้นมาปลาลางคือเก่าเนาะ
ครับ
เห็ดผึ้งคาไล่จ้ะ
งามเนาะ
เห็ดผึ้งดำจ้ะ ดอกนึงจ้ะ
เป็นปูเนาะ
ป้า ตุ๊กตาเนาะ เห็ดลงขาวบานดอกหนึ่งจ้ะ จังได้เนาะจะมีแต่บานเนาะ เห็ดผึ้งดำเนาะ ผุนดอกหนึ่ง
ใช่
อืมแม่นบ่ ดอกหน่อย ดอกน้อย ดอกน้อยเนาะ เห็ดแดงจ้ะ เลี้ยงนาจ้ะ อู้จุ่มงามเนาะ เห็ดเผิงคาลายจ้ะ สาวแหล่บานหน้าจ้า ดอกงามๆจ้ะ พันใหญ่จ้ะ ป้าด ดอกนี้ มันบ่ได้
เห็ดถ่านเนาะ
จ้ะ
เปลืองดำเนาะ
จ้ะ กำลังออกเนาะ นี่ดอกหน่อย ผลดอกหนึ่ง ผลดอกหนึ่ง อุ้ย
ตุ๊กตาหน่อยเนาะ
ว่ามันตุ๊กตาเนาะ ขี้เหม็นหน่อยจ้ะ เป็นติ๋ว
สองดอกเนาะ
จ้ะเดดอกนึง
สามดอกหน่อย
ดอกน้อย บ่ได้ ข้อหัวหลุด <laughs> เห็ดแดงนาจ้ะ
สองดอกเนาะ
จ้ะ
อุ้ยสีงามแฮง
แดงกอจ้ะ เห็ดแดงกอจ้ะ เห็ดกอนาแหงจ้ะ
มีแต่เห็ดงามเนาะ
จ้ะ อืมเห็ดปวกตาบดอก ดอกงามแฮะ จับเรียงใหม่ให้เป็นระเบียบเนาะ ก็สิได้ประมาณนี้แหละจ้ะ เพราะว่ามื้อนี้สาวนางก็เดินทาง สายแน่จ้ะ ก็สิเก็บเลี้ยงไว้เอาออกไปขายเนาะ จ้ากะฮอดเวลาเดินทางกลับบ้านจ้าสรุปยอดได้ยอดหมานจ้ามื้อนี้ก็ยังคงความหมานคือเก่าจ้าได้เป็นเห็ดผึ่งดำจ้าเห็ดแดงกอเห็ดหลังแหลรวมๆกันหลายๆเห็ดจ้า มีแต่ดอกงามๆเนาะ ไปรอทางป่าย่างหน้ากะบ่มีเด้อจ้า ก็ขึ้นมาแถวป่ากอป่าขยอมป่าบากคือเก่าจ้า ถ้ามาคลิปนี้ก็ฝากอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งกับส่องเลาะป่ากับสาวนางในเด้อจ้า สุดท้ายนี้สาวนางก็ขอขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกการติดตามทุกการรับชม ที่มอบให้สาวนางจ้า สำหรับคลิปมื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายสาวนางขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะพบกันคลิปหน้าจ้า